สืบเนื่องจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดของการติดเหลืองในคลิปโจโจ้นะครับ ผมเลยต้องรอแก้และย้ายไปลงวันอื่นแทน เผื่อใครสงสัยนะครับว่ามันเกิดจากอะไร ในกรณีนี้มันน่าจะโดนเรื่องโป๊เปลือยนะครับ พวกภาพแผ่นหลังดีโอ ภาพถอดเสื้อนั่นแหละครับ ภาพแม่โจทาโร่หรือไม่ก็ภาพไพ่ทาโร่ ตรงนี้สาเหตุที่แน่ชัด YouTube เขาไม่ได้บอกไว้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือติดเหลือง ซึ่งติดเหลืองเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่นะครับ ที่โหดจริง ๆ คือการโดนจำกัดอายุสืบเนื่องจากไอความโป๊เปลือยเนี่ยมันขัดกับหลักเกณฑ์ชุมชน บอกไว้เผื่อมีคนที่กำลังหรือคิดว่าจะทำ YouTube นะครับคำนึงไว้เสมอว่า YouTube พี่แกไม่ชอบการเปลือยกาย ไม่ว่าจะจากผู้ชาย ผู้หญิง ไม่ว่ามันจะเป็นภาพศิลปะเกมการ์ตูนด้วยเหตุนี้นะครับ ผมเลยจำเป็นจะต้องมาทำคลิปแสดงความเสียใจ ประเด็นคืออยากให้คนดูมีอะไรดูกันฆ่าเวลา ซึ่งจริงๆ มันก็อาจจะเป็นแค่ข้ออ้างนะครับที่เอามาใช้เติมเกม คิดไปคิดมา มันก็ค่อนข้างขัดกันอยู่เหมือนกัน บอกตามตรง พอคลิปของเราติดเหลืองเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเงินที่ได้น้อยลง ยิ่งพอโดนจำกัดอายุด้วยแล้ว มันก็จะลดหลั่นกันไปอีก แต่ก็ดันมาเสียเงินอีกต่อหนึ่งเพื่อทำคลิปนี้ขึ้นมา ผมว่าอีกไม่นาน The Codex อาจจะกลายเป็นช่องเปิดกาชาไปแล้วก็ได้นะครับ กับ The Codex กาชาเกมเมอร์บอกไว้เลยว่า ถ้ามันมีคลิปหน้านะครับ ถ้ามันมีนะครับ มันจะโหดกว่านี้อีกหลายเท่า แต่ในคลิปนี้ครับ โดย The Codex มาแปลกในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาใน LOL เช่นเดิม เหมือนกับที่ผมทำไปเมื่อราว 2 เดือนก่อนได้ ในตอนนั้นถ้าจะไม่ผิด ผมเปิดไฮนูนโยเนะไปใช่ไหมครับไอ skin นี้ที่ผมดันดวงดีได้มาก่อนนะครับ ปัจจุบันคือยังไม่ได้ย่อยเลย คลิปนั้นถ้าจะไม่ผิด ผมเสียไปประมาณ 4,000 บาทได้ แต่ก็ได้กลับมาเยอะเหมือนกัน แต่ในคลิปนี้ครับ ผมจะไปไกลยิ่งกว่านั้น คือสำหรับใครที่เล่น LOL และติดตามข่าวสารในวงการนี้ ช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในกิจกรรม Hall of Legends มันเป็นกิจกรรมที่จะนำนักแข่งของวงการเนี่ยมาจารึกอยู่ใน Summoner Rift โดยการทำพวกไอคอน Battle Pass skin ต่างๆ ตามพวกฮีโร่ที่นักแข่งคนนั้นๆชอบเล่น ซึ่งในครั้งแรกนี้ทาง Riot เขาก็เลือกนักแข่ง LOL ที่โด่งดังมากๆครับ โด่งดังโคตรๆอย่างเฟเกอร์ทำ skin ทำอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเขาออกมาขาย และแบ่งปันเงินส่วนหนึ่งให้ ซึ่งฟังดูมันก็เหมือนเป็นไอเดียที่ดีนะครับ เปิดโอกาสให้เหล่าแฟนๆเนี่ยได้สนับสนุน แต่มันดันเกิดดราม่าขึ้นมาครับ จากตัวราคาของ skin ที่ทาง Riot จำหน่าย ไอ้เจ้า skin อาริจอมปัญหา ที่มันแพงเกินไปมากๆ คือในกิจกรรมนี้มันจะมี Battle Pass ที่เกี่ยวกับเฟเกอร์ออกมาใช่ไหมครับ เป็น BP 100 เวล แล้วก็จะแบ่งเป็นแพ็กเกจ ถูกสุดน่าจะประมาณ 2,000 RP ได้ ประมาณ 1,950 ถ้าจะไม่ผิด ราคาก็ตกประมาณ skin Legendary อันหนึ่ง แต่แพงกว่านิดหน่อย ตกประมาณ 400 กว่าบาท ในแพ็คนี้นะครับ เราก็จะได้ขออนุญาตเปิดให้ดูเลยละกัน ประเด็นคือผมซื้อไปแล้วนะมันเลยไม่ขึ้นดูอันนี้ละกันนะครับ ซึ่งในแพ็คถูกสุดนี้เราก็จะได้พวก skin เลอบลังที่เป็น skin ระดับ Epic ไม่ใช่ Legendary กับการปลดล็อก Battle Pass 100 เวล มันเลยทำให้ของรางวัลเนี่ยมันเยอะมากตามไปด้วย ถ้าใครคิดจะซื้อผมแนะนำให้ซื้อแพ็คนี้ ส่วนแพ็คที่แพงขึ้นมาคือแพ็ค 5,430 RP ครับ หรือประมาณ 1,000 บาท ตรงนี้มันจะอยู่ในส่วน Ahri Collection ที่นอกจากได้ของในแพ็คเดิมแล้ว เราก็ยังได้ skin อาริเรียกว่า License Legend เป็น skin ที่ขอใช้คำว่า ค่อนข้างสวยนะครับ มีธีมสีขาวดำแดงทองธีมเดียวกับอาคาน่าอารินะครับ ถ้าใครมี แต่ก็บอกตามตรง ถ้าเทียบกับราคา 1,000 บาทแล้วลายเส้น Legend อาริไม่ได้สวยขนาดนั้น และอีก 2 แพ็คที่เป็นประเด็น คือแพ็คที่ราคาโดดไป 6 และ 10 เท่าครับ 30,000 กับ 50,000 กว่า RP ตีเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ 6,000 ถึง 10,000 กว่าบาท ทั้ง 2 แพ็คนี้ มันเป็นการอัปเกรดสกินลายเซ็น Legend ครับให้กลายเป็น Immortalized Legend Ahri ทำให้มันสวยขึ้น ส่วนในแพ็คที่แพงที่สุดก็จะได้ของที่มัน Exclusive ด้วย อย่างลายเซ็น Faker Banner พวก chroma ต่างๆ ได้ปลดล็อก BP 100 เวลทันทีด้วย แน่นอนว่าแพ็คราคาระดับนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ LoL ไม่เคยมีมาก่อน มันเลยทำให้ผู้เล่นไม่พอใจครับ คิดว่า Riot หากินกับชื่อเสียง Faker ทำสกินแพงๆ ให้กับนักแข่งที่ไม่ใช้สกินเลย ทำให้มันเหมือนกับมีแค่คนรวยเท่านั้นที่สามารถสนับสนุน Faker ได้ และจากที่กิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมจำกัดเวลา มันก็คลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับรีบบีบให้ผู้เล่นเนี่ยเติมเข้าไป เพราะถ้าหากกิจกรรมนี้มันผ่านไปแล้ว มันก็จะไม่กลับมาอีกเลย แถมว่ากันตามตรง สกินนี้กับราคา 10,000 บาท ผมว่ามันไม่คุ้มสุดๆ ไม่ได้สวยสมราคาอะไรขนาดนั้น อย่างที่บอกไปว่าไอ้แพ็คแพงสุด มันจะปลดล็อก BP 100 เวลทันทีด้วย แต่ประเด็นก็คือว่ากันตามตรงนะครับ ไอ้100 เวลนี้เนี่ยที่ผมปลดมาแล้ว ผมใช้เวลาเล่นแค่ 2-3 วันเท่านั้นเอง เรียกว่ามันไม่มีความจำเป็นก็ได้ครับ และด้วยจากเหตุการณ์ดราม่านี้ ผู้เล่น LOL หลายฝ่ายนะครับก็ได้ทำการตอบโต้ Riot โดยการแบนอาริอารมณ์ประมาณให้คนที่มีสกินเนี่ยไม่ได้ใช้ แต่มันก็หนักแค่ในช่วงแรกเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นี่คือซามากแล้ว โดยตอนที่ Hall of Legends มาใหม่ๆ ผมก็ได้ถามกับคนในชุมชนไปเหมือนกันว่าอยากให้ผมกดไหม ผลตอบรับก็ค่อนข้างผสมกันอยู่นะครับ แต่จะเอียงไปไม่อยากให้กดมากกว่า ประเด็นคือผมบอกไปด้วยว่าอาริไม่ใช่ main ผม ผมไม่ได้เล่นตำแหน่ง mid มันเลยไม่คุ้มสำหรับผมที่จะกดมา เอาจริงๆ ผมจะกดก็ต่อเมื่อมันเป็นแพ็คที่เป็นผู้เล่น ADC ไม่ก็เป็นแพ็คที่ทำให้กับผู้เล่นในตำนานจริงๆ อย่างจันบอสลอยสไตล์วายร้าย NA ต้องระดับนั้นเท่านั้นครับ ผมจะกดแบบไม่คิด เอาจริงๆสำหรับผม ผมมองว่าการที่ Riot ใส่แพ็คที่แพงขนาดนี้เข้ามามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย แต่มันเป็นเรื่องของเวลาด้วยซ้ำและ Riot ไม่ใช่เจ้าแรกๆที่ทำเอาจริงๆ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยซื้อแพ็คราคาระดับนี้ในเกมอื่นมาแล้ว เลยไม่ได้มองว่าการที่ Riot เพิ่มจุดนี้เข้ามา มันเป็นเรื่องใหม่อะไรขนาดนั้น เพียงแต่สาเหตุที่คนไม่ชอบ เพราะแพ็คนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับ Faker ครับ เอาจริงๆ ถ้าแพ็คนี้มันไม่เกี่ยวกับ Faker ผมว่าดราม่านี้มันจะ soft กว่านี้มาก แล้วก็ที่ต่างกันคือใน PoE ที่ผมเคยซื้อไป มันเป็นเหมือนกับการเติมเกมโดยตรงมากกว่าครับ ได้ของเยอะกว่า ได้ currency ด้วย ขณะที่ของ Riot นี้มันต้องเอาเงินจริงของเรานะครับไปซื้อ RP ที่เป็น currency แล้วค่อยเอา RP เนี่ยไปซื้อแยกอีกทีนึง ไม่แน่ว่าถ้า Riot เขาให้เราใช้เงินจริงซื้อแพ็ค Signature Edition เลย พร้อมกับได้ RP ตามจำนวนเงินที่เราเสียไปเป็นของแถม ผมว่าดราม่านี้มันอาจจะ soft แบบมากๆเลยก็ได้ พร่ำซะยาวนะครับสรุปว่าคลิปนี้ ผมจะเติม RP ราคาเท่ากับแพ็ค Signature Edition นี่นะครับผมเติมมาแล้ว 60,000 RP ราคา 10,300 บาท แต่ผมจะไม่ใช้มันซื้อ Signature Edition นะครับ แต่จะเอาไปลงทุนกับกล่องสุ่มแทน เราให้คนดูตัดสินใจว่าระหว่าง 10,000 กับ 1 skin กับ 10,000 กับ 250 กล่องสุ่มโดยประมาณ อันไหนมันคุ้มกว่ากัน แม้ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเลือกทางไหน เงินมันก็เข้ากระเป๋า Riot ดีๆนะครับ โอเค เราจะมากดกันดูว่า 60,000 RP มันได้กล่องสุ่มเยอะขนาดไหน ผมจะกดแพ็คนี้นะครับ Hall of Legends 2014 Mega Off Bundle สรุปถ้าซื้อได้แค่อันเดียวนี่คือผมตึบเลยนะครับ โอเค ผมซื้อไป 1 แล้วนะครับ 2 อ้าว สรุปว่าต้องรอพรุ่งนี้นะครับ
One eternity later.
Fast forward มา 1 วันนะครับ หลังจากที่เพิ่งรู้ว่าเกม LOL แม่งมีการจำกัดการซื้อด้วย เหมือนประมาณว่า เฮ้ยใช้เงินเยอะไปแล้ว แต่ในที่สุดเราก็ผ่านมันมาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมจะซื้ออีก 150 อัน โอเค ไปอีก 50 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เหมือนผมจะคำนวณพลาด ไม่พอ เหมือนผมจะคำนวณพลาดนะครับ สรุปแล้วไอ้ 10,000 ที่ผมเติมมา มันจะได้ 200 ลูก แต่ว่าถ้าเราเอาที่เหลือเนี่ยไปซื้อพวก 25 ลูก 10 ลูกพวกนี้เนี่ยมันก็จะได้เพิ่ม แต่อันนี้ผมไม่เอาละ เพราะว่ามันติดแล้ว ผมขี้เกียจรอแล้ว ขอเปลี่ยนจาก 250 ลูกมาเป็น 200 ลูกละกันนะครับ โอเคนะครับ ผมขอเริ่มจากอันน้อยสุดก่อนละกันนะครับ Hall of Legends 2024 Exclusive Pack ช่างมันนะผมเปิด4อันเลยละกัน True Traditional ก็คือได้ 2 อันเหรอ Wi-Fi Set แต่ละผมไม่เล่น Star Guardian สุลกะอันนี้น่าจะมีแล้วปะ Ghost Bride Morgana Bard Vega DRX Caitlyn จริงๆ DRX เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่ง skin ลายนะครับที่สวยมากๆ น่าจะเป็น skin ของทีม DRX นะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมนี้ดังแค่ไหนนะ ผมไม่ได้ดู
แต่ต้องดูขวาเกมเบสแทงบลักจูลี่เดนตันแบทเทิลบอสแดนอันนี้สวย SSGSD
ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่มี skin ที่ผมอยากได้เป็นการส่วนตัว แต่ถ้าอยากได้จริงๆนะครับ ก็น่าจะอยากได้ไอ S Real ที่เป็น Legendary Chroma ต่ออีก 8 ถุง 25 25 อัน โอเค Battle Crashing ก็สวย ใส่ออฟวิกเตอร์โอเคอยู่ในบิงเกอร์เคน Star Guardian อาลีผมมีแล้ว Arcanist โซอีใส่ออฟมาเตอร์ยีมีแล้ว Workshop Shaco Marauder Kalista มีแล้ว Omega Squad โชแกะกาเลนอ่ะ Space Group นามิเวอร์2022อาเซียพาวไฟฟิโอราอ๋อในฮันเตอร์ว่ะ Star Guardian ป๊อปปี้อามูมูผมไม่เล่นคาทัดแม่งโหดมากตอนนี้โยเนะซ้ำคาเฟ่คิตตี้อันนี้ผมมีแล้ว50ก็ถือว่าดี โอเคนะครับ อันนี้คือทั้งหมดที่ผมได้มา 30 กว่า skin นี้ ผมยังไม่ได้เริ่มเปิด Hall of Legend Off เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้200 ลูกเนี่ย ผมจะได้อะไรบ้าง เขาจำกัดทีละ10ก็ไปกันทีละ10ครับ Challenger อาลีสติเทมอนเลนกา SKTT1 อ๋อ Project Ad Project Ad ผมมีแล้วนะ Black Forlington Soul Fighter Luck อ๋อ Soul Fighter Luck ก็สวย ไปกันต่อ Guardian Classic Classic ผมมีไอ Crystallize Winter Wonder สลากะ Dawn Winger สลากะ Heartseeker Lucian Arcana Lucian Blood Moon Set เขาเซตดูล่า เดี๋ยวก่อนถือว่าเป็น 20 ลูกที่ค่อนข้างคุ้มนะ จริงๆ เพิ่งนึกออกว่าถ้ามีอะไรที่อยากได้อีกก็น่าจะเป็นสี chroma ของ ลูเซียนนะครับ ไอไฮโนลูเซียนที่เป็นสีขาวครับ อันนั้นอยากได้มาก เพราะจริงๆผมก็เมลูเซียนอยู่เหมือนกัน โอเคไปต่อ โอ้ยได้นี่มาเพิ่มฮะครับแต่ ได้บลอสซัมคลาสสิกซานต้าบลัมโซไฟเตอร์จีนเออนี่ก็สวยบัตเทิลควีนคีอาน่าเบลดมิสเทส ไปต่อรัวๆ โอ้ เพิ่งเคยได้นะครับ ชีวิตนี้ไม่เคยได้ skin ultimate จากการเปิดกล่องมาก่อนเลย ไปต่อรัวๆ อย่าให้ โอ้โห โอ้มีแล้ว โอ้มีแล้ว ไฮโนเอเวอรี่มีแล้ว โอ้โหมันซ้ำรัวๆว่ะโอ้ยดวงมันจะดีอะไรขนาดนั้น จริงๆ ได้ Mythic Essence ก็ดีนะ อย่างที่บอก skin ไอชนายมันเท่กว่า ไปต่อรัวๆไปต่อรัวๆลูก แจ็ค โอ้โปรเจกต์แจ็ค โอ้โห มารัวๆ
อิทนัมเร็กไซ
Haunting Nocturne จริงๆ ผมอยากเก็บพวก skin ธีมฮาโลวีนมากเลยนะ มันสวยมาก ขอแวะไปเปิดในนี่2อันก่อน เอต่อลูก เฮ้ย อันนี้ก็สวย ไปต่อรัวๆลูก โอ้ย อุ้ยอันนี้เกลือมากเลยนะ แวะเปิดในนี้ก่อน Bewitching Cassiopeia เอ้ยบ่นว่าอยากได้มันก็มาจริงเนาะ เลย9ครั้งเองนะเร็วเหมือนกันนะเนี่ย แต่จริงๆนะถ้าผมอยากได้ skin ลาย DRX มากๆเลยไอ้ DRX Aatrox ก็เท่ แต่ไม่มี DRX ผมมาแค่เคทลินว่าถ้าจำไม่ผิดป่ะ ไปต่อรัวๆครับ เลข30อันนะครับ ก็คือ3กดถือว่าเป็น โอ้โห ไม่อยากจะนับ DRX กับเพื่อน น้อง DRX ไม่ออกเลยน้อง โอเค10ลูกสุดท้ายนะครับ ไม่ได้หวังอะไรเยอะ โอเค หมดแล้วนะครับ skin ที่ผมได้มาควรจะ200กว่า skin เอาเป็นว่าคุณคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่าล่ะ ระหว่างจ่ายเงิน 10,000 บาทกับ skin ไอ้เนี่ย1 skin อาจจะได้โคม่ามานิดหน่อยกับกรอบ แล้วก็ลายเซ็นดิจิตอลของเฟเกอร์นะครับกับที่ผมได้ ถ้ามองในเรื่องความคุ้มอ่ะของผมยังไงมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้ามองในเรื่องของความสวยงาม ความเวอร์วังของ skin ผมว่า 10,000 กับ skin อาริไอ signature เนี่ยมันก็อาจจะคุ้มนะครับสำหรับใครบางคนแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่า 10,000 บาทมันสวยได้กว่านี้ เอาเป็นว่าลองไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองแล้วกันนะครับผมขอไม่ผสมให้ดูนะ หรืออยากดูไม่รู้ถามใครเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมผสมให้ดูแล้วกันจริงๆก็ไม่รู้ทำไปทำไม Cosmic Hunter Varus เฮ้ยผมขออันที่ผม อยากได้ก่อนดีกว่าอันนี้หนึ่งไอ้พวก skin Legacy เนี่ยน่าโดนขออนุญาต Disenchant โอเคได้กล่องมาก็เปิดซะหน่อย <sighs> แล้วก็ Headless โอ้แต่ผมไม่มีนี่ว่ะไม่มีตัวซื้อก็สดๆโอเค ย่อยทิ้งได้ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้การันตีใช่ป่ะถ้าเราเอา Legendary ไปสุ่มมันจะได้ Legendary ลองไหม ลองไหมลองซะ อย่างน้อยผมเอาอันที่มีแล้วใส่ไปแล้วกัน3อันนี้ผมมีหมดแล้วนะครับ โอเค <laughs> ไม่การันตีนะครับ ไอ้พวกหลอนๆเนี่ยน่าโดน สุ่มหรือว่าย่อยดีคนดูลืมไปนะผมไม่ได้ stream นี่หว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ผมอยากได้แล้ววะไม่น่ามีละผมขอย่อยให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ได้ซ้ำมา3ตัวจะบ้า จริงๆพูดถึงเล่นเกมตอนนี้ถึงผมเล่น L เนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้โอ้ nice ถึงผมเล่น L เนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้เล่นพวกแบบ normal เล่น rank อะไรแบบนั้นแล้วนะจริงๆผมเล่นแต่ ARAM นะครับผมก็เลย happy ที่มี skin หลากหลายมากกว่ามี skin ตัวที่ผมชอบนะครับ นี่คือย่อยแบบไม่รู้เลยนะว่าอันไหนคือ skin rare skin ไม่ rare ขอข้ามเปิดนี้หน่อย โว้ ถือว่าเยี่ยม โอ้เย่
Nice.
โอ้เย่ โอ้โห เย่จริง คุ้มแล้วครับ10,000ไอ้ skin แบบเนี้ยที่ผมต้องการไปน้องถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าผม reroll น่าจะคุ้มกว่าป่ะ No ไม่มีนี่นี่หว่า ไม่มีตัว เอาเป็นว่าไอ้ทั้งหมดที่เห็นไปก็คือ skin ที่ผมได้มาจากการซื้อกล่องสุ่มนะครับจำนวน200กล่องถ้าใครคิดว่ามันคุ้มกว่า Signature Ahri ก็เรื่องของคุณแต่สำหรับใครที่คิดว่าการซื้อ Signature Ahri skin เนี่ยมันคุ้มกว่าอย่างแรกมันเป็น skin แบบใหม่ใช่ไหมครับระดับใหม่อย่างที่2คือมันจะไม่มาแล้วอย่างที่3เราได้สนับสนุนเฟเกอร์ก็เรื่องของคุณอีกเช่นเดียวกันเรื่องแบบนี้มันแล้วแต่คนครับเช่นเดียวกับการที่คนมองว่าไอ้แพ็ค 10,000 เนี่ยมันคุ้มค่ามันไม่แพงเรื่องนี้มันแล้วแต่คนจริงๆเอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ขออนุญาตไปสุ่มที่เหลือเองละกันนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อย่ากดไลค์นะครับอย่ากดแชร์ผมไม่อยากทำอีกแล้วเปลืองเงินชิบหายนะเอาจริงแต่เร็วๆนี้นะครับน่าจะประมาณวัน 22 ใครที่เล่น Wuthering Waves เนี่ยอาจจะได้มาเจอกันนะเพราะผมจะ stream เปิดฉางลี่เอาเป็นว่าไว้เจอกันตอนนั้นละกันครับถ้ามีโอกาสสำหรับวันนี้ Codex ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ